สวัสดีค่ะพี่น้อง
ฝากพี่ฝากน้องไปคือเก่าเด้อยังบ่ทันได้เศร้าลำเด้อ
มื้อนี้เวลาว่างๆ
ยังลำอยู่คือเก่า
ยายหอมบ่ได้ไปลำอยู่บ้านกับลูกกับหลาน อยู่กับหลานพาหลานหากิจกรรมเล่นมื้อนี้พี่น้องหน้าบ้าน น้องดาดาพี่คูเปอร์ก็แล่นเล่นหน้าบ้านโอ้ยบ้านข่อยอุดมสมบูรณ์บ่มีฮอดกระรอกกระแต
สาวหมอลำกลอนส่งเสียงมาบอน
<laughs> เอ้ย มาอยู่นี่ได้เบิ่งหลายอันหลายแนว
นาน
ดอกไม้กหลาบก็กำลังงาม
ประนุง กลาบอ่อนหวานหมอลำหอมจันทร์
เทิงปลูกเทิงย้ายไปสู่หม้อง
จำได้ไหม
อันนี้ต้นเหี่ยวนี่พี่น้อง
หลายปีพ้น
ลูกหลานก็มาเล่นแซวแซวอยู่หน้าบ้านนี่ล่ะพี่น้องยามเช้ายามแลง
ผ่านอยู่ในวงการ เสียงปรบมือ
คือบ่ได้ไป
คือคะแนน
โรงเรียนจั่งซี้เขาก็มาแล่นเล่นอยู่หน้าบ้าน
ใจสุดแสนแฟนแฟน
มาอยู่บ้านหลังนี้อุดมสมบูรณ์พี่น้องเอ้ย เออ ธรรมชาติล้วนๆยามไปลำก็เป็นอีกจั่งหนึ่งเด้พี่น้อง
ละกราบ
ยามไปลำก็สิขึ้นเวทีไปม่วนกับพี่กับน้องอยู่หน้าฮ้านหน้าเวทีแต่ว่าคันมื้อใดลำดีเพิ่นก็ย้องซั้นแหล้ว
สาวหมอลำหอม
คันมื้อใดลำบ่ดีเพิ่นก็ด่า
แฟนท่านจำได้
<laughs> โอ้ยเนาะบางคนก็เฮ็ดเป็นตาซังแท้เดะ
เสียงแล้วบอก
บ่ถูกใจเพิ่นเพิ่นก็มือตบฮ้าน
อยู่นะ
ปึ้ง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 เตยเทินเตยเทิน สิเว้าอิหยังกะดัดกะด้อเพราะว่าเออข้อยก็อยากบอกอยู่เด้อ ข้อยบ่แม่นเก่งเพลงข้อยเป็นหมอลำหมอลำก็สิมีการพากย์การเว้าในเรื่องของการของงานมื้อนี้นำแล้วก็สิมีการเว้าตลกมันเป็นแบบฉบับของไผของมันตั่วพี่น้องข้อยก็สิเป็นหมอลำแบบนี้มาแต่ใดแต่ไรนะ
ขอฝาก
เออแต่ก็เข้าใจอยู่ว่ายุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปคนมักม่วนมักเฮมักฮามักเต้นกินเหล้าฟังหมอลำจั่งซี้ก็เข้าใจอยู่แต่ว่าผู้ฟังก็ให้แยกแยะแหน่เด้อ ว่าข้อยเป็นหมอลำแบบนี้ถ้ามักข้อยก็จ้างคันบ่มักก็บ่เป็นหยังแล้วแต่เจ้าภาพสิเลือกแต่ว่างานก็เป็นที่เจ้าภาพเพิ่นเลือกไปแล้วล่ะแต่ว่าผู้บ่ได้จ้าง
นี้ที่ดาวดวงเด่น
เออผู้บ่ได้จ้างนี่ติเพิ่นมา
เป็นดาว
กวนหมอร้องหมอลำเนาะ ปานเพิ่นเป็นเจ้าภาพพู้นเดะพี่น้อง
ใจ
ตบฮ้านตบหอเทิงร้ายเทิงซี้หน้าซี้ตาบางฮ้านก็ได้โอ้ข้อยก็บ่ว่าดอกวะ ข้อยก็ทำใจคือกันล่ะเพราะว่าข้อยเป็นหมอลำ
เสียงลำมาบอนคอยออดออด
มันก็เป็นปกติของคน คนคนคนนี้คนหลายก็จนมุ่นจนว่าคุณเอเล่บ่ได้แน่เอิ้นว่าคนคือว่านั่นล่ะแต่ว่าบางครั้งมันก็คือว่านั่นล่ะหมอลำก็คนเนาะก็เลือดเนื้อเนาะ ก็มี เอ่อถูกใจผิดใจหมู่เจ้าแหน่หมู่เจ้าก็ทำใจแหน่ ข้อยบ่แม่นว่าเก่งเพลงสิไปร้องแต่เพลงเดะถ้ามักเพลงก็มีหมอลำหมอเพลงอีกหลายที่เขาเจ้าเป็นหมอลำหมอลำซิ่งหมอลำเพลงจั่งซี้ก็หลาย หมู่เจ้าก็เลือกเอาคันเลือกข้อยแล้วก็ทำใจว่าข้อยเป็นแบบนี้สไตล์ของแต่ละคน มันก็สิเป็นหมอลำ คนละแบบนะแบบไผแบบมันจั่งซี้แหม ก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้อง เออให้เข้าใจในด้านการร้องการลำแหน่เด้อ จะสะเขียวหมอร้องหมอลำคักหลายแต่อยากฟังเพลงก็ไปจ้างผู้เขาเก่งเด้อหมอลำมันก็มีหลายคือว่าล่ะพี่น้องเอ้ย เลือกเบิ่งเอาอยากเบิ่งแบบใดมักแบบใดถูกใจหมู่เจ้ามันก็มีหลายเทิงหมอลำซิ่งเทิงหมอลำเอ่อเป็นเพลงเป็น ลำเป็นคติกะตังคติเตือนใจก็มีพี่น้อง เลือกเบิ่งเอาเลือกจ้างเอาบ่ว่ากันเนาะเออหมู่เจ้ามักแบบใดก็เลือกเอาแบบนั้นละสุดท้ายนี้ก็ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพทุกท่านที่จ้างหมอลำหอมจันทร์ไว้เด้อแล้วก็ขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับแฟนหมอลำทุกๆท่านเด้อที่ชื่นชอบผลงานของหมอลำหอมจันทร์ขอให้รวยขอให้รวยทุกคนจ้าขอให้รวยๆกันทุกคนเด้อ